วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูเทศกาลเบียร์ที่ berlin กันค่ะ คือเทศกาลเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ munich นะคะ ซึ่งตัวกิฟอยู่ berlin นะคะ ต้องนั่งรถไฟไปประมาณ 4-5 ชั่วโมง แล้วตั๋วรถไฟมันก็แพงอะค่ะ ปีนี้ก็เลยลองมางานที่ berlin แทน มันก็จะเป็นเต็นท์เต็นท์เดียวนะคะ ค่าตั๋วรวมค่าอาหาร 1 จานเครื่องดื่ม 1 อย่างก็คนละ 35 ยูโร หรือประมาณ 1,323 บาทค่ะ
That's revenge. Schön, dass du da bist.
ที่นี่พูดถึงบรรยากาศค่อนข้างครื้นเครงเลยนะคะ คือมันมีดนตรีอาหารเครื่องดื่ม ผู้คนสังสรรค์กัน มันก็ไว้ประมาณนี้แหละค่ะ Oktoberfest นี่ก็เป็นส่วนของ service อาหาร มีอาหารบาวาเรีย หมูอบ หมูกรอบ หมูกรอบที่นี่อร่อยอยู่นะคะ Oktoberfest จะมีเพลงหนึ่งที่เป็น signature ชื่อ Ein Prosit คือถ้าเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อไหร่ทุกคนจะต้องหยุดทุกอย่างที่ทำแล้วมาชนแก้วกันค่ะ อาหารมาแล้ว เราจองโต๊ะแบบ 20 คนรวมจองอาหารมาด้วยนะคะ เขาก็เลยมาเสิร์ฟแบบในถาดแล้วให้เอามาแบ่งกันเอง อาหาร basic ที่คนส่วนใหญ่สั่งกันก็จะเป็นขาหมูเยอรมันนี่แหละค่ะ กินคู่กับมัสตาร์ด pretzel แล้วก็กระหล่ำดอง
Is it like coleslaw?
โดยรวมงานนี้ถือว่าสนุกเลยนะคะ คือแน่นอนมันไม่ได้ใหญ่แบบมีเป็น 10 10 เต็นท์เท่าที่ munich แล้วก็มีเครื่องเล่น มีคนเมามากมาย มันก็สนุกในแบบเล็กๆของมันนี่แหละค่ะ
มันยังฮอลลีวูด เออเลส เตอร์เขาบอกว่าได้ดีมาโปรโมชั่นไปปะวะ